คนที่มีความพิการเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าเราจะต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิต ถ้าเราออกมานอกบ้านแล้ว เราเจอปัญหาอุปสรรคเรื่องสภาพแวดล้อม สิ่งที่แก้ไขได้ก็คือทัศนคติของคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับพวกเรา เราก็ต้องรณรงค์แล้วก็ต้องพิทักษ์สิทธิ์ทำให้ภาครัฐเข้าใจแล้วก็สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อิสระ
ไม่อยากให้เก็บตัวอยู่กับบ้านนะคะอยากให้ออกมาใช้ชีวิตภายนอกนะคะใช้ชีวิตอย่างอิสระแล้วก็คิดอะไรก็สามารถ
ครับ
ตัดสินใจทำได้ด้วยตัวเอง
นี่คือคำแทนใจของคนพิการที่อยากจะออกไปใช้ชีวิตอิสระเหมือนคนทั่วไป คนพิการจำนวนมาก อยากจะออกไปสัมผัสธรรมชาติ ผู้คน เสียงนกร้อง หรือแสงอาทิตย์ที่สาดส่องจากท้องฟ้า ผมก็เป็นอีกคน ที่หวังจะเห็นบ้านเมืองที่เป็นมิตรต่อการใช้ชีวิตของคนพิการ ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพ แต่ทั่วประเทศเลยล่ะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดชลบุรี เพื่อพบกับแขกรับเชิญสองท่าน ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมว่า ความพิการไม่ใช่ข้อจำกัดในการออกไปใช้ชีวิตอย่างอิสระครับ
ถึงจุดหมายของเราแล้วครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์การดำรงชีพอิสระของคนพิการจังหวัดชลบุรี เรามีนัดกับพี่ตูนกับพี่องอาจนะฮะซึ่งเป็นคู่พิการที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้พิการที่หลงไหลการแคมปิ้งนะครับผมไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผมลำพังแค่ผมพิการออกมานอกบ้าน ก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้วนะครับ ฟังแล้วน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือพี่ตูนกับพี่องอาจ คู่รักคนพิการสายแคมปิ้ง ได้ยินแบบนี้แล้วคงจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทั้งสองท่านนั่งวีลแชร์ แล้วจะออกไปแคมปิ้งยังไง ไม่รอช้า เราไปรู้จักพวกเขากันเลยดีกว่าครับ
ก่อนพิการนะ
ครับ
ตั้งแต่วัยเด็กจนถึง ช่วงที่จะเริ่มพิการเนี่ยก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนกับคนทั่วๆไป
ครับ
ก็พอถึงวัยเกณฑ์ทหารเราก็ รู้สึกว่า น่าจะสมัครเข้าไปเลย ฝึกไปปีนึง นะก็รอที่จะ ใกล้วันที่จะปลดละนะ ก็ไปเล่นน้ำนะครับ ตอนนั้นอยู่ที่สัตหีบเป็นทหารเรือนะครับ แล้วก็ชายหาดเนี่ย ก็จะมีเรือเล็กๆเป็นเรือของชาวยวนที่เขาอพยพหนีเข้ามา
ครับ
เสร็จเขาก็ทิ้งเรือไว้ เราก็เลยไป ยืนบนหัวเรือ แล้วก็พุ่งเหลาลงไป
ครับ
สังเกตไม่ออกอะว่า น้ำที่มันใส
มันลึกตื้นครับ
ว่าพื้นเนี่ยมันตื้นขึ้น กระโดดไปทีสุดท้ายก็หัวไปกระแทกกับพื้นทราย
ครับ
ก็เลยทำให้กระดูกต้นคอ หักนะครับ ก็ตั้งแต่ C4 กับ C5 สองข้อ
ครับ
นะครับตอนแรกมันก็ทำใจลำบาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราจะต้องพิการแบบเนี้ย
ครับ
ไปตลอดชีวิตแล้วนะ สภาพจิตใจมันก็เริ่ม รู้สึกว่า จะอยู่ไปเพื่ออะไรอะนะเป็นรู้สึกเป็นภาระมากโดยเฉพาะแม่เนาะ เนี่ยก็เห็นว่าเขา ต้องลาออกจากงานแล้วก็มาดูแลเรา เคยคิดจะฆ่าตัวตาย เคยหลายครั้ง
ครับ
เราก็เลยรู้สึก มันทรมานมากทรมานจิตใจเรามากอะ แล้วก็พยายามคิดอยู่นะว่าจะทำไงให้มัน ชีวิตมันดีขึ้นกว่าเดิม
แล้วของพี่การ์ตูนนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับช่วงชีวิตในวัยเด็ก
ก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเด็กทั่วๆไปเงี้ยค่ะ จนเข้ามหาลัยเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คือ มีเรื่องของไทรอยด์มีเรื่องของ เบาหวานที่หมอบอกว่ามัน
ครับ
กำลังจะมาในไม่ช้านะอะไรอย่างเงี้ยต้องให้เราดูแลสุขภาพ ก็มีอยู่วันหนึ่งพี่ก็ ปวดท้อง พี่สาวเป็นหมออยู่ที่วชิรพยาบาลค่ะ
ครับ
ก็เลยไปหาเขา พอไปหาเขาเนี่ยก็ เริ่มมีอาการปวดท้องมากขึ้นหมอก็เลยตรวจเพราะว่าอาการมันค่อนข้างคล้ายไส้ติ่ง
ครับ
ปรากฏว่าเย็นวันนั้นเนี่ยลื่นล้มในห้องน้ำแล้วก็มีจ้ำ มี จากที่หน้าแข้งมันกระแทกกับถังน้ำในห้องน้ำที่โรงพยาบาลเนี่ยมันขึ้นเป็นจ้ำเลือดขึ้นมาก็ค่อนข้างใหญ่เท่าฝ่ามือนึงเนี้ยค่ะ จากที่มันเขียวช้ำแล้วมันก็เลยกลายเป็นสีดำ พอกลายเป็นสีดำเนี่ยเราเริ่มชาขาแต่ตอนนั้นเราก็คิดว่าเราคงล้มกระแทกปกติคืนนั้นก็ปวดท้องมากขึ้น หมอก็เลยเอาเข้าห้องผ่าตัดเลยผ่าตัดไส้ติ่งปรากฏว่า ผ่าตัดแล้วเลือดออกเนี่ยมันไปกระตุ้นเกี่ยวกับระบบเลือดของเราที่มันมีปัญหาอยู่ก็คือ เลือดแข็งตัวเร็วผิดปกติหลังจากออกจากห้องผ่าตัดก็มีพี่พยาบาลคนหนึ่งเขาสังเกตเห็น ว่าขา ที่นิ้วโป้งเท้าทั้งสองข้างเนี่ยมันเริ่มซีดก็เริ่มไม่สบายใจพี่สาวเองก็ไม่สบายใจเขาก็เลยให้อยู่รอในห้องดูอาการก่อนตอนนั้นก็ได้ตรวจแล้วล่ะแล้วก็รู้ว่าเอ้ยเลือดเรามันมีความผิดปกติ มันมีความหนืดกว่าคนทั่วไป กว่าจะรักษาเนี่ยมันไม่ทันแล้ว ก็หมอบอกว่ามีอยู่ทางเดียวที่จะเอาชีวิตไว้ก็คือจะต้องตัดขา ก็คือตัดสินใจตัดเหนือเข่าทั้งสองข้าง ตอนช่วงปีแรกเนี่ยที่ยังพักฟื้นอยู่เนี่ย ทางมหาไถ่ส่งหนังสือมา
ครับ
เพื่อให้ไปสมัครเรียนต่อ อันนั้นมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแรกที่เราได้ออกไปข้างนอก โดยที่เราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเก็บตัวอยู่กับบ้านนาน
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้เจอกับพี่องอาจที่นั่นด้วย
พี่ๆทั้งสองคนก็คือเจอกันที่มหาไทย
พี่ตูนเป็นเจ้าหน้าที่ พี่องอาจเป็นคณะทำงานก็มาทำงาน ช่วงแรกๆก็ทำงานกันปกติแล้วค่ะ ก็มีปรึกษามีหารือกันเรื่องงานบ้าง กับพี่องอาจเนี่ย ไม่รู้สิมันอาจจะแบบคลิกกันมั้ง
ครับ
เวลามันมีปัญหาอะไรก็คือจะถามเขา เขาก็จะอธิบาย
อ่าฮะ
ให้เราเข้าใจได้ง่ายในเรื่องของการทำงาน
อ่า ใครเป็นคนจีบใครก่อนมุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กกันมีเรื่องราวอะไรแบบนี้มั่งไหมครับผมระหว่างที่เราทำงานด้วยกันที่มหาไทยอะฮะ
ก
มี
็
เยอะ
ถึงเวลากินข้าวกันเงี้ยเนาะ
ครับ
เราก็ยัง
ครับผม
อะไรต่างๆ
หยิบขนมเองไม่ได
หยิบขนมเอง้ ก็ทำไม่ได้แต่ว่าเราก็ช่วย
ครับผม อ่าช่วยป้อนข้าว
นะ ช่วยป้อนข้าวด้วยอะไรเงี้ยใช่
ป้ อนน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็เพื่อนๆก็แซวเหมือนกัน
ครับ
นะว่าทำไมช่วยอยู่คนเดียว
ครับ
บอกตกลงเป็นแฟนกันน่ะ ไม่มีเนาะแต่ว่ามีตอนที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน
อืม
ครับ
ก็คุยกันว่าเฮ้ยมันนานแล้วนะที่เราเป็นกันแบบนี้ มันน่าจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วอะไรเงี้ย ก็ประมาณสัก 2-3 ปีเนาะ
2-3 ปี
ทริปแรก ที่ไปเที่ยวด้วยกันไปที่ไหนกันครับทริปแรก ที่ไปเที่ยวด้วยกันไปที่ไหนกันครับ
ตอนแรกเรารวมกลุ่มกันแล้วก็ไปเที่ยวกันบางทีมัน ความพร้อมของแต่ละคนก็
อืม
พอเรานัดแล้วอะไรแล้ว แต่ถึงเวลานัดเขามีปัญหาอะไรขึ้นมา
ครับ
มันก็ไม่ค่อยได้โอกาสที่จะไปพร้อมๆกันสักที
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราไปกันสองคน มันจะเป็นไปได้ไหม
ครับ
นะ
อืม
จากที่ขับรถเริ่มขับรถเองได้นะรถตอนแรกนี่ทำไม่สำเร็จ
ครับ
ก็ต้องขายทิ้งเลย
อือฮึ
แต่คิดในใจคิดว่า มันเป็นการได้เรียนรู้ สิ่งที่เราตั้งความหวังไว้ว่าเราจะเอาวีลแชร์ขึ้นไปแล้วนั่งขับเองได้เนี่ย
อือฮึ
ถ้าเราเริ่มต้นโดยการลดลงมาหน่อย นะเป็นรถ5ประตู นะ
อืม
ซึ่งประตูข้างมันเป็นประตูสไลด์2บาน มันน่าจะสะดวก
ครับ
แต่ว่า จำเป็นจะต้องมีคนช่วยอุ้มขึ้นอุ้มลง ก็เลยคิดว่าตรงนั้นไม่เป็นไรเอาให้เราได้ขับให้ได้ก่อน
อืม
คันที่3 กลับมาคิดอีกว่า เฮ้ยขับเองได้แล้วตอนนี้เริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น
อือฮึ
ไอ้ความคิดเก่าๆมันก็เริ่มว่าเฮ้ยมันจะต้องขับเองให้ได้โดยที่ไม่ต้องมีคนมายกตัวเรา
ครับ
สุดท้ายก็ ไปเอาโฟล์กมาอีกคัน คือที่เลือกโฟล์กเพราะว่าการที่เราจะวีลแชร์ขึ้นไปแล้วนั่งขับได้เลยอะ รถมันจะต้องเครื่องอยู่ข้างหน้าเอาอีกหรือหมด
ตอนนั้นนี่ประมาณปีเท่าไหร่แล้วครับผม5 ปีหลัง
4 ปี 5 ปีหลังนี่เอง
4 ปี5ปีหลังก็น่าจะประมาณปี59 5960
ประมาณ 5960ประมาณนั้นก็ไปได้ลิฟต์มาแล้วก็ติดตั้งเองเดินระบบไฟเอง
อืม
ก็ยกขึ้นยกลงได้ โดยที่ให้การ์ตูนเป็นคนกดให้
อ่า
เราก็สามารถที่จะเข้าไปในรถแล้วก็วิ่งเข้าไปตำแหน่งคนขับ
ครับ
แล้วก็มีตัวล็อกที่พื้นอยู่จากคันที่หนึ่งที่มัน ไม่สำเร็จนะ
ครับ
พอคันที่สองก็เริ่มขับเองได้
ครับ
พอคันที่สามซึ่งเป็นโฟล์ก T5 นะ
ครับ
ก็ สามารถขึ้นลงเองได้ขับโดยใช้นั่งวีลแชร์ขับได้แล้วเราก็นอนในรถกันได้แต่ว่านอนเนี่ยมันเป็นการนอนกับพื้น
ครับ ครับ อ่า
ก็เลยยังรู้สึกว่ามันก็ยังไม่สุดอะนะ
<laughs>
แล้วก็แอร์ก็ยังใช้เป็นแอร์เคลื่อนที่
ครับ
อะไรพวกนี้เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย รถก็อายุเยอะแล้วนะ
ครับ
เราเดินทางไกลบ่อยๆเสียหายขึ้นมาหรือว่า มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์กลไกมันจะ
ครับ
หาช่างหรือหาอะไรลำบากก็บอกว่าขายไป แล้วเดี๋ยวเอารถมือรถป้ายแดงดีกว่า
ครับผม
หลังจากลองผิดลองถูกมา3คัน เพื่อทำให้การเดินทางเป็นเรื่องง่ายสำหรับทั้งสองคน ถึงตอนนี้ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันครับว่า รถคันที่4ที่ใช้อยู่ตอนนี้พี่องอาจตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้าง ก็เลยถือโอกาสให้พี่องอาจกับพี่ตูนพาไปชมรถคันนี้กันครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่รถของพี่องอาจกับพี่ตูนนะครับผมด้านหลังผมนี่เองนะฮะหลังจากนี้เราจะไปดูกันครับว่ารถที่เล่ามาก่อนหน้านี้เป็นยังไงการใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับผม
เริ่มตั้งแต่การขึ้นไปบนรถก็ไม่ธรรมดาแล้ว มีลิฟต์ยกวีลแชร์ด้านหลังสะดวกมากๆเลยล่ะครับ เข้ามาในรถแล้วต้องชื่นชมจริงๆครับว่าพี่องอาจออกแบบและดัดแปลงพื้นที่ภายในได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะพื้นที่คนขับที่ต้องใช้ทั้งทักษะและประสบการณ์ น่าประทับใจมากๆเลยครับ
อ๋อ ไอตัว control นี่ก็ต้องทำ เขาเรียกว่าไงทำเป็น
ใช่ใช่
ข้อต่อเพื่อที่จะผลักมาจากผลักมาข้างหลัง
ใช่
อ๋อ
ก็รถคันนี้ก็ เนี่ยล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว
เนี่ยถอยหลังไม่ไปแล้ว แล้วก็ที่วางเท้าเนี่ยมันก็จะไปแตะกับพื้น
อ๋อครับผม
แล้วก็ไอ้กล่องเหล็กเมื่อกี้
ครับ
มันก็จะล็อกกับที่วางเท้าเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นล็อกสองชั้น
เข้าร่องพอดี
ใช่เป็นล็อกสองชั้น
อ๋อ
ก็คือล็อกจากตัว
เหล็กที่มันล็อกกับตัวรถ
เหล็กใช่แล้วก็ที่วางเท้ามันก็ขัด
เกาะที่วางเท้ามันก็จะงัดกันเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดได้แล้วก็ตรงนั้นเป็น hand control ซึ่งมาอยู่ทางมือซ้ายไอ้มือขวานะ hand control ตัวเนี้ยมันมีหน้าที่คือถ้าโยกไปข้างหน้ามันจะไปกดเบรก
ครับ
นะแล้วถ้าดึงมาข้างหลังมันก็จะเป็นคันเร่ง
อือฮึ
แต่ถ้าปล่อยอยู่เฉยๆมันก็ทั้งเบรกทั้งคันเร่งไม่
ก็ไม่ได้แตะ
ได้เคลื่อนไหวใช่ ระบบพวงมาลัย เนาะ
ก็รัดไว้กับข้อมือ
ใช่เพราะว่านิ้ว หยิบกำอะไรไม่ได้
อือฮึ
ก็จะประมาณนี้เนาะก็ติดกับมือแล้ว
ครับ ก็เสียบเข้าไป
แล้วเราก็ใช่
อา
เวลานั้นเราก็พักมือ
ครับ
แล้วก็เกียร์บางทีก็เข้าเองก็ต้องกดตรงนี้เอาแต่ว่าส่วนใหญ่อะ
ครับ
ก็จะให้การ์ตูนนั่งข้างๆแล้วก็
เป็นคน
เข้าเกียร์ให้
เข้าเกียร์อ๋อ
ใช่ กระจก ไฟฟ้า
ครับ
นิ้วขวากำอย่างนี้เลย
ครับ
มันไม่มีโอกาสจะแหย่เข้าไปแล้ว
ครับ
เปิดปิดได้
อื
ก็เจาะรูแล้วเอาน็อตแหย่เข้าไป
ม
นะแล้วก็ใช้ดันเอาอย่างเงี้ยได้
อ๋อ อ๋อครับ
ก็ประมาณอย่างนี้ ครับแล้วก็กุญแจสตาร์ทเครื่องเนาะ
ครับ
ก็นิ้วเราบีบจับแล้วบิดไม่ได้อยู่แล้ว
ครับผม
ก็เลยต้องต่อเป็นอุปกรณ์เสริม
อา
ขึ้นมานิดนึง นะเพื่อแทนที่เราจะต้องกำมันแล้วก็บิด
ครับ
ก็เป็นแกนขึ้นมาแล้วก็
เสียบ
เสียบแทนที่เราจะบิดกุญแจด้วยนิ้ว
ครับ
เราก็ใช้สันมือแล้วก็
อืม
เนาะ
ว้าว
อันนี้พอสตาร์ทเครื่องปั๊บพวงมาลัยก็จะเบา เราก็ควงได้สบายเลย
อา โอ้โฮ
ควงได้สบาย คราวนี้เวลาติดไฟแดงปั๊บ เรากด เนี่ยมันล็อกแล้ว
ล็อกอา
ใช่อันนี้เราก็ปิดไว้เพราะ solenoid มันขับอยู่แล้ว
ครับ
คราวนี้เวลาเราจะปลดเบรก เราก็ดันไปข้างหน้าทีเดียวเนี่ยมันดังกิ๊ก
อือฮึ
เบรกก็ออกแล้ว แล้วถ้าจะล็อกก็
หลังจากที่ได้ดูการทำงานของรถคันนี้แล้ว เป็นโอกาสดีมากๆที่เย็นนี้ พี่องอาจกับพี่ตูนจะออกไปแคมปิ้ง เราตามไปดูกันดีกว่าครับว่า ฝีมือการขับจะนุ่มนวลแค่ไหน การแคมปิ้งครั้งนี้จะสนุกอย่างไร พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราออกเดินทางแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะครับผม
เราจะไปที่เขาเขียว
ครับผม
เป็นแคมป์ชื่อว่า V Camping ค่ะ
ครับผมอยู่ไกลไหมครับผม
ประมาณสัก 40 กิโลได้จากบ้านเรา
ครับผม นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเป็นเขาเขียวครั้งแรกของผมเหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วผมก็อยู่แต่บ้านแล้วก็เที่ยวอยู่ในกรุงเทพอะไรเนาะ ก็ถือว่าวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีครับผมพาเราไปเที่ยวที่เขาเขียว ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ V Camping เขาเขียวจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับทั้งวัน
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ
ครับ
เพราะว่าปกติเราก็
ใช่
ทำงานกันทั้งวันอยู่แล้วนะ
ครับ เคยแบบไปแคมป์แล้วเจอปัญหาหรือว่าเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องสถานที่
ครับ
เรื่องสภาพแวดล้อม
อืม
อือฮึ
ใช่
แล้วก็อาจจะมีเส้นทางบ้าง
ครับ
บางทีที่เราไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น หุบเขาบ้างเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สัญญาณ GPS มันก็จะไม่ค่อยเสถียร
อืม
นะบางทีมันก็พาเราหลงไปบ้างเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยเพราะว่าเราจะทำการบ้านมาก่อน
<chuckles> ครับผม พี่ๆทั้งสองคนแบบตั้งใจอยากจะเที่ยวไปถึงเมื่อไหร่
มันก็ต้องดู สภาพร่างกายตัวเองเป็นหลักนะ
ครับ
อืม
แล้วก็เราก็นึกย้อนไปถึงว่า วันนี้เราออกมาท่องเที่ยวแล้วเนี่ย จริงๆแล้ว ในช่วงที่เรา ยังเป็นวัย หนุ่มกว่านี้
ยังพอมีแรงอ่า
ทำไมเราไม่เริ่มเที่ยวตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้ก็เลยคิดว่า ถ้าเพื่อนๆที่ยังลังเลหรือว่าเพื่อนๆที่ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวรอให้พร้อมก่อน
ครับ
รอให้มีเงินก่อนรอให้มีเวลาก่อน ผมว่าถ้ารอตรงนั้นเนี่ย
มันจะไม่ได้ไป
อาจจะไม่ได้ไปเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา
ครับ
ก็เลยคิดว่า ถ้าคิดว่าอยากจะไป ใส่กระเป๋าแพ็คกระเป๋า โยนใส่รถแล้วออกมาเลยดีกว่า
ครับ
เจออะไรก็ แก้ไขกันไป
เราในฐานะที่หนึ่งเราเป็นคนพิการเราชอบท่องเที่ยวเราใช้ชีวิตได้อย่างอิสระอยากจะฝากอะไรถึงพวกเขาบ้างครับ
ไม่อยากให้เก็บตัวอยู่กับบ้านนะคะอยากให้ออกมาใช้ชีวิตภายนอกนะคะ
ครับ
ใช้ชีวิตอย่างอิสระ แล้วก็คิดอะไรก็สามารถ ตัดสินใจทำได้ด้วยตัวเอง
พี่องอาจนะครับผม
คือตอนแรกก็คิดตัวเองว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยว อีกไม่กี่ปีเดี๋ยวเรา มีเงินพอมีความพร้อมเรื่องการเดินทาง ไอ้นู่นไอ้นี่ เดี๋ยวเราค่อยเที่ยวก็ได้
ครับ
แต่จริงๆแล้ว พอเราเริ่มออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเสียดายเวลาตรงนั้น ถ้าเราเริ่มเร็วกว่านี้ เราก็น่าจะมีโอกาสได้
เที่ยว
เที่ยวได้
มากกว่านี้
มากกว่านี้ถ้าจะให้พร้อมที่สุดเนี่ยผมว่า เอาแค่วันพรุ่งนี้เนี่ย ชีวิตแต่ละคนจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลย
ครับ พี่เคยคิดไหมครับถ้าอยู่มาวันหนึ่งมีใครสักคนจากกันไปก่อนครับเรามีการวางแผนชีวิตยังไงบ้าง
จริงๆเรื่องนี้เราคุยกันบ่อยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยคือ สุขภาพเราสองคนเนี่ย
ครับ
ต่างทั้งคู่ต่างมีปัญหาเรื่องสุขภาพกันทั้งคู่
ครับ
ถ้าสมมุติไปหาหมอครั้งนี้แล้ว มันไม่ไหวจริงๆเนี่ย พี่หวานก็ต้องอยู่ให้ได้อยู่ต่อไปให้ได้อย่างเงี้ย แล้ว ตัวเราเองอ่ะเราก็เชื่อมั่นว่าเขาอ่ะอยู่ได้
ครับ
อนาคตมันไม่มีใครรู้อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าการ์ตูนเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ครับ
นะไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตามนะ
ครับ
แล้วเราจะอยู่ยังไง ถ้าสังคมมันมีอะไรที่ support คนสูงอายุ
ครับ
คนพิการที่สูงอายุด้วย
ครับ
มันน่าจะทำให้คนพิการสามารถที่จะ อยู่ตามลำพังได้มีโอกาสได้ไปต่างประเทศนะ
ครับ
แล้วได้ไปเห็น คนพิการผู้สูงอายุในประเทศเขาเนี่ย ทั้งสวัสดิการทั้งการช่วยเหลือทั้งสภาพแวดล้อมบ้านเมือง เขา สามารถเอื้อให้คนพิการ ได้ใช้ชีวิตได้สะดวกมาก
ครับ
พอกลับมาดูบ้านเราเนี่ยเรารู้สึกว่า บ้านเราจะมีอย่างนั้นได้เมื่อไหร่ แล้วก็พยายามที่จะ ชักชวนเพื่อนๆโดยเฉพาะการที่เราทำงานเป็นศูนย์ IL เนี่ย
ครับ
เราก็มีบทบาทหน้าที่ที่จะ รณรงค์พิทักษ์สิทธิ์ แล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคม เพื่อที่จะให้มันมีความเท่าเทียมกัน
การใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้าน อยู่ในห้องแอร์เย็นๆมันก็ดีอยู่หรอกครับ แต่การได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอก ได้สัมผัสธรรมชาติ ได้เจอผู้คนใหม่ๆ มันทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตเรายังมีอะไรให้ทำอีกตั้งเยอะแยะ มันทำให้เรากล้าที่จะเผชิญกับสภาพแวดล้อมต่างๆ และทิ้งความกลัวเพื่อออกไปเผชิญโลกกว้างกันเสียที ไม่แน่นะครับ สักวันคุณอาจจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต เหมือนกับพี่ตูนและพี่องอาจก็เป็นได้ครับ อย่าลืมติดตามรายการเคียงบ่าเคียงไหล่ทางช่อง NBT 2 HD ครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ